สำหรับใครที่ต้องการเติม เอฟ ซี Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม พี เอส Xbox หรือว่าจะเป็น พี ซี เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด บี บี What the fuck ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แถมได้แต้มแบบคูณสองนำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมาย และใน part นี้ครับกับการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศ leg แรกครับเราไม่ต้องบินไปไกลถึงต่างประเทศครับเราจะสู้ศึกในอังกฤษสองเกมเย่าเยือนและจะรู้ผลครับว่าเราจะสามารถเข้าสู่รอบชิงได้หรือไม่ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมฟอร์มตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ขาขึ้นนะโดยห้าเกมหลังสุดครับชนะถึงสามเสมอหนึ่งและก็แพ้หนึ่งนะครับผมเรนนี่โยโร่นะครับผมเป็นหนึ่งคนที่ไม่สามารถลงได้เพราะพี่แกติดโทษใบแดงนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะเพราะว่าเกมก่อนหน้านี้ที่เจอกับแมนยูเนี่ยเราชนะได้เพราะความผิดพลาดของโยโร่สองประตูแต่วันนี้ได้เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับซึ่งเราขอพูดถึงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตอนนี้แมนยูรั้งอันดับที่สี่ของตารางนะครับแน่นอนครับแอสตันวิลล่ากับเลสเตอร์เนี่ยตอนนี้คะแนนเท่ากันครับส่วนแมนยูกับแมนซีนะครับก็คะแนนเท่ากันแต่ว่าแข่งมากกว่าเรานะครับผมทั้งสองทีมเนี่ยอย่างละหนึ่งเกมนะแน่นอนว่าแมนยูต้องการพื้นที่แชมเปี้ยนลีกนะครับผมเขามีสอง way นะคือติดหนึ่งในสี่ครับสองก็คือต้องได้แชมป์ยูโรปาลีกนั่นเองเอาละครับปีนี้ถือว่าสำคัญมากครับกับการเข้ามาถึงรอบรองเลยครับในช่วงหลังๆทุกคนจะสังเกตเห็นนะครับในประมาณช่วง ห้าหก เกมหลังเนี่ยโค้ชพันไม่ค่อย rotation พร่ำเพรื่อเลยครับเพราะว่าได้ประสบการณ์ในการผิดพลาดมาหลายต่อหลายเกมเลยครับตอนนี้ก็เลยต้องยึดโยงตัวจริงนะครับผมลงกันแบบต่อเนื่องนะครับอาจจะมีเด็กดาวรุ่งแซมบ้างบางตำแหน่งนะ แน่นอนครับเราอาจจะได้เห็นชุดตัวหลักนะครับยาวๆไปถึงท้ายฤดูกาลเพราะเรามีลุ้นทุกแชมป์นะครับผมณตอนนี้นะครับ และในเกมวันนี้นะครับฝั่งฝั่งของเลสเตอร์ครับทีมเยือนครับต้องบุกไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดก่อนนะครับผมตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งที่มีเปลี่ยนไปครับก็คือในรายของซาลาซาครับได้ลงแทนในด้านของเมสันเมาส์นะเราอาจจะอยากเห็นจังหวะที่คือแมนยูเนี่ยเป็นทีมที่เกมรับหลังลายค่อนข้างห่วยเราอาจจะใช้จุดนี้ครับจากความเก่งกาจของซาลาซาก็เป็นไปได้อ่ะจริงๆครับในเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนแรกเนี่ยผมได้ทำการอัดเกมเต็มให้ทุกคนดูนะแต่ด้วยสกอร์มันจบลงที่ ศูนย์ศูนย์ นะครับผมก็เลยคัดนะครับผมจังหวะในเกมแรกที่ดูน่าสนใจครับเอาจริงครับเกมนี้ตามสถิติที่ทุกคนได้เห็นนะครับผมแมนยูครองบอลน้อยกว่าเราครับเรา dominate เกมได้แต่ว่าได้เพียงแค่การครองบอลแล้วก็การจ่ายบอลนะจริงๆแล้วจังหวะจบไม่ต่างกันทุกคนสี่ครั้งเท่ากันสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าเกมนี้เนี่ยจบที่ ศูนย์ศูนย์ นะครับซึ่งทุกคนได้เห็นไฮไลท์ที่ผมคัดมาให้ดูนะก็จังหวะยิงมันก็ไม่ได้จัดแจ้งมากนะครับเกมก็จะตึงๆครับเรียกว่าสองทีมเนี้ย เป็นทีมที่เท่าทันกัน และก็อีกหนึ่งอย่างคือ แม่งระมัดระวังทั้งคู่ครับทำให้เกมมันไม่ได้เปิดแลกขนาดนั้น แล้วต้องกลับไปว่ากันต่อในเลกที่สองครับใน King Power Stadium นะครับ เกมแรกก็ถือว่าแมนยูยันได้ดีนะ เสมอ ศูนย์ศูนย์ เขาก็ไม่ได้เสียอะไรเลยครับ ทุกคนเบื่อไหมเวลาดู YouTube แล้วมีโฆษณามากวนใจ ถ้าเบื่อผมแนะนำนี่เลย YouTube Premium จะทำให้ทุกคนไม่ต้องพบเจอกับโฆษณาอีกต่อไป กับราคาเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และนอกจากนี้ยังมีบริการ Netflix Disney Plus และแอปอื่นๆอีกมากมาย ไปติดต่อกันได้ที่เพจแอป True ถ้าบอกว่ามาจาก Big Boss What the Fuck รับฟรี YouTube Premium เจ็ด วันไปเลย อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ ถ้าอยากจะเติม FC ยี่สิบสี่ ทั้ง พี ซี และ Mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า สี่ ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า หกหมื่น คน เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม เราจะได้พักเบรกนะครับผมอีกหนึ่งเกมนะครับกับการเจอกับฟูลแลมนะพัก สาม วันครับกลับมาเล่นที่บ้านกับแมนยูไนเต็ดซึ่ง สาม วันนี้เนี่ยเวลาพักมันน้อยครับเกมกับฟูลแลมอาจจะมีการ rotation กันยกใหญ่นะแต่คงไม่ได้เต็มชุดขนาดก่อนหน้านี้เพราะว่าถ้าเกิดเต็มชุดตัวดาวรุ่งหมดเลยเนี่ยก็อาจจะเพลี่ยงพล้ำเพราะว่าก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เลสเตอร์ยังมีลุ้นแชมป์อยู่นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ตอนนี้คะแนนเราเท่ากับทางด้านของแอสตันวิลล่าเลยนะแล้วแข่งเท่ากันด้วยครับก็ยังมีโอกาสนะทุกคนเราก็ต้องต้องรักษาโอกาสตรงนี้ไว้ก่อนเอาละครับผมเดี๋ยวเราแวะมาดูในส่วนของเด็ก Academy ของเรากันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราส่ง scout ไปก็จะมีทั้งด้านของตัวรุกและก็ตัวรับผสมผสมกันไป เท่าที่เห็นนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะมี ซี บี หนึ่งเลยครับแล้วก็ที่เหลือเป็นตัวรุกหมดเลยเดี๋ยวเราไปดูที่ ซี บี ก่อนแล้วกัน ซี บี เนี่ยคือทางด้านของพีรนัทบันเทาครับทุกคนตัวนี้เป็นกองหลังวัยสิบสี่ครับโอ้โหนี่กว่าจะดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้เนี่ยต้องใช้เวลาสองปีนะอยู่ใน Academy คือต้องปั้นยาวๆตัวนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นในซีซั่นหรือสองซีซั่นนี้แน่นอนครับเพราะว่า สิบสี่อ่ะสิบห้าก็ยังดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ไม่ได้ทุกคนอ่ะเข้าไปก่อนแล้วกันแล้วก็อีกสามคนนะครับเดี๋ยวผมจะคัดคนที่ดูดีๆหน่อยแล้วกันนะครับขัดใจนิดนึงนะเป็น Inside Forward ฝั่งขวาแต่ว่าถนัดเท้าขวา มันก็จะแปลกๆนิดนึงเอาล่ะอนาคตอาจจะปรับโยกมาเล่นฝั่งซ้ายก็ได้ครับแต่เท่าที่เห็นเนี่ยน้องเป็นคนที่มีพื้นฐานนะครับความเร็วดีมากทุกคนโอ้โหดีจัดเลยแล้วก็เรื่องของความอึดใช้ได้นะนอกจากนั้นในทักษะการครองบอลครอสบอลถือว่าดีเดี๋ยวเราจะดึงเข้า Academy ของเราแล้วกันนะครับจัดไปอีกหนึ่งคนนะครับก็ดูทรงดีนะสราวุธพันธรากูลนะครับเอาจริงๆผมว่าก็ potential แปดสิบเอ็ดนะครับผมเป็นกองหน้าถนัดเท้าซ้าย เป็นสไตล์ Advanced Forward ด้วยนะครับตัวนี้มีความเร็วนะ physical ที่ดีนะครับเออผมว่าก็น่าสนใจแต่ว่าสิบห้าเนี่ยก็ต้องขุนอีกสักปีกว่าๆถึงจะขึ้นจุดใหญ่ได้นะครับเดี๋ยวเอาเข้าสู่ Academy ไปก่อนละกัน สำหรับสองคนนี้ potential ไม่ดีครับไม่ผ่านเกณฑ์ผมก็เลยไม่เอาดีกว่าทุกคนจัดไปนี่ครับคือเรตติ้งคร่าวๆนะครับของคาชาวุฒวงทาคีนะครับคือตัวนี้เนี่ยเท่าที่เห็นนะเป็นคนที่เล่น set piece ได้ดีนะครับแล้วก็เอาจริงๆเออเริ่มต้นผมว่า speed ความเร็วใช้ได้นะเรื่องทักษะเนี่ยอาจจะต้องพัฒนากันก็ตามอายุทุกคนเข้าใจได้อยู่แต่โอเคตัวนี้โอเคเลยครับและในเกมกับฟูลแลมครับเราก็สามารถที่จะเปิดบ้านชนะได้ครับถึงแม้เราจะ rotation นะครับก็ถือว่าเอาตัวรอดไปได้หนึ่งเกมครับเก็บสามแต้มรั้งหัวตารางต่อไปครับวันนี้เนี่ยก็เป็นคูโบครับสามารถใส่สกอร์ได้และก็กองหน้าดาวรุ่งของเราอย่างกอบสุขฟุ้งมงคลครับก็สามารถใส่สกอร์ได้ประตูที่สองครับทุกคนทำให้เราเก็บสามแต้มต่อไปครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อัปเดตข่าวสารฟุตบอลยูโรปาลีกครับตอนนี้เนี่ยแอตเลติกบิลบาวครับชนะ พี เอส วี มาในเกมแรกที่ สามสอง นะส่วนเราเสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับ ห้าสิบห้าสิบ เลยนะครับคู่เราเนี่ยสูสีมากเดี๋ยวมาว่ากันต่อในเกมที่สองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกมแรกเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะเกมนี้เนี่ยคือของจริงและก็นัดตัดสินแล้วครับ ล่าสุดนะครับโอ้โหนักเตะของเลสเตอร์ครับติด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะ ถึงห้าคนครับมีผู้รักษาประตูอย่างเฮอร์แมนเซนนะครับแล้วก็มีคูโบะสุเลมาน่าออมจีซุงครับปีกซ้ายแล้วก็กอบสุขฟุ้งมงคลนะก็ถือว่าฟอร์มดีครับอาจจะมีใครสักคนในนี้เนี่ยได้สตาร์ตตัวจริงในเกมยูโรปาลีกนะเพราะสานต่อฟอร์มได้อยู่ครับ เอาละครับวันนี้เราเปิดบ้าน King Power Stadium ครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกครับ เอาละครับผมเกมจะเริ่มในเร็วนี้เลยครับ เกมนี้นัดสุดท้ายนะครับผมถ้าเสมอกันไปสุดท้ายต้องจบที่จุดโทษนะฮะ แต่ว่าเราคงไม่อยากจะไปถึงจุดนั้นเลยครับเล่นที่บ้านเราควรที่ต้องรักษาชัยชนะให้ได้ภายในเก้าสิบนาทีครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะแมนยูเขาก็มารัดกุมนะฮะ ในเกมแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดพี่แกรับแน่นมากครับอันนี้ก็ต้องยอมรับ ยังคงเป็นคู่เซนเตอร์อย่างโอมาโซเลนะครับแล้วก็คิมินแจนะอิซากุระยังคงเป็นแค่ตัวสำรองครับวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้สลับฝั่งกันแล้วนะในเกมที่แล้วเนี่ยก็ได้สลับฝั่งกันยืนซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายครับเอาละครับเกมจะเริ่มจากฝั่งผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยกไปจังหวะนี้มาที่ไพฑูรย์ speed หนีมาสวยไพฑูรย์จังหวะนี้คึกคักคึกคักออกซ้าย วนกลับมาตรงกลางที่ซาลาซาปั่นขวาโอ้โหลูนินวันนี้เซฟดูเลย แต่วันนี้เลือกใช้เป็นลูนินนะไม่ใช่ดิโอโก้คอสซาโอ้โหต้องแมนยูมีประตูสองคนที่ <laughs> เหนียวทั้งคู่ครับเหลือเชื่อ มาซื้อมากองเอาไว้ทำไมวะเนี่ย ฝากมาต่อแล้วไมตาเห็นซ้ายไพฑูรย์เติมเติมขึ้นมาไพฑูรย์หักเข้าไปเสาสองแล้วกดโอ้ยโอ้ยังเซฟได้รูนินโดนเหนียวจัดเลย ไพฑูรย์แทงมาที่ ไมตาฝากมา แล้วซาลาซาซาลาซายังยกไม่ได้แมนยูสองชั้นแน่นเหลือเกินแล้วซ้ายเติมไปที่ไพฑูรย์หลุดขึ้นมาไพฑูรย์กดเต็มข้อ ลูนินยังอยู่ครับโอ้ไพฑูรย์ได้ โอแลบขึ้นไปจังหวะนี้ย้อนกลับไปครับ ไม่เข้ากรอบนะลูนินปฏิกิริยาดีมากโอ้โห ไผ่ทูลฝากเข้ามาที่ลิซิตเวกาเวกาตรงกลางโล่งๆครับจังหวะนี้แล้วช่องนี้คูโบ มาได้ดีครับแล้วตรงกลางมาเตต้าเห็นซ้ายแต่น่าจะล้ำหน้าส่งให้ไพฑูรย์ดีกว่าไพฑูรย์ overlap ขึ้นมาไพฑูรย์เข้ามาเอาไพฑูรย์ว่างๆแล้วจังหวะนี้เงยหน้ามองย้อนกลับไปตรงกลางโอ้โห แมนยูมันยืนกันเกะกะจริง อะไรครับผมในครึ่งหลังก็เปลี่ยนเร็วครับส่งกรอบสุกลงมาแล้วครับอาจจะต้องการเกมภาคพื้นที่เร็วขึ้นครับส่วนมาเตต้าเนี่ยวันนี้ก็ได้แค่เชื่อมบอลนะทำอะไรมากไม่ได้ฝากช่องนี้มาครับแล้วรอขวาเติมที่กาหารกำลัง speed ขึ้นมากาหารอ้อมหลังต่อมาที่คูโบะเอาแล้วคูโบะหลุดขึ้นมาคูโบะไปเองจังหวะนี้คูโบะแล้วบังอยู่คูโบะย้อนกลับมาที่เป็นสบาวตั้งป้อมแล้วกดโอ้โหยังติดบล็อกอีกโอ สุเลมาน่าแกมาเอาแล้วสวนอีกแล้วซาซาอืมช้าไปแล้วกาหารแทงออกมาให้คูโบะไม่ล้ำด้วยคูโบะจับและเร็วกว่าเร็วกว่าคูโบะวันนี้ดึงจังหวะคูโบะวนเข้ามาได้แล้วกอบสูงโอ้ย นี่ก็หาจังหวะให้ได้สิทธิ์แล้ว ยาวมาถึงช่วงทดเวลาแล้วโอ้โหตอนนี้แมนยูได้ฟรีคิกน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายต้องระวังหยอดไปเดี๋ยวโด่งแล้วจังหวะนี้บอกชัดโอ้ยเกือบโอ้โห ต่อเวลาพิเศษครับอยู่อย่างนี้ วัดกันที่เก้าสิบนาทีไม่ลงครับโอ้คู่นี้มันเดือดอะไรขนาดนี้เนี่ยนี่ครับคือเราโอกาสจบหกครั้ง แมนยูครั้งเดียวทุกคน เราก็ยังยิงเขาไม่ได้มาตั้งที่สุเลมานะฝากมา เซอร์เกช่องนี้ออมาสวยอาร์มหลุดขึ้นมาที่คูโบคูโบ speed คูโบวนกลับมาด้านในคูโบแล้วกดเต็มคอ ลูดินได้ ยาวอยู่ครับโอ้โห เมสันเมาส์ครับทุกคน ได้เปิด cross ไปจังหวะนี้คิดเป็นแจบอกเซฟโอ้โหลูนินบ้าบอคอแตก ดึงจังหวะรอขวาเติมอาร์มกาหาร speed มา กาหารแทงอ้อมมาโอ้ยเซอร์เกหลุดมาสวยมากเซอร์เกไม่ได้กุวิซาวิทหักย้อนกลับเข้ามาแล้วโอ้โห อะไรจะถล่มลึกขนาดนั้น วิลเลียม speed ขึ้นมาจังหวะนี้แล้วเก็บได้ที่คิมมินแจ โอ้อาจจะจบลงที่ จุดโทษก็เป็นไปได้ครับเนี่ย กาหารวนมาอาแล้วแมนยูทันไหม แรงมันตกหมดแล้วครับโอ้สปินไม่ออกแล้วแต่ละคนครับทดเวลาหนึ่งนาทีครบแล้วจะต่อยังไงครับโอ้โหโดนจุดโทษ โอ้เดือดจัดแต่ทุกคนเนี่ยจะเห็น เหมือนกันแล้วคือแมนยูมันมันรับแน่นจริงๆอ่ะนี่มันทีมของเลเทนฮาร์หรือโจเซ่มูรินโญ่วะนะแล้วที่เหนืออื่นใดคือรูนินโอ้เดือดมากแล้วผมต้องดวลจุดโทษกับรูนินที่แม่งเซฟมาทั้งเกม โอ้โห บอกเลยว่าตื่นเต้นนะบอกเลยว่าตอนนี้ตื่นเต้นมาก เลซินเวก้า วิ่งเข้ามาซัดจังหวะนี้โอเคอะหนึ่งประตูมาแล้ว บูโน่ฟาเดส จิงโจมาอีกแล้วจังหวะนี้โอ้ยเกือบถึงโอ้เมสันมาวิ่งเข้ามาซัดแล้วเรียบร้อยครับถูกทางเอาแล้วโอ้โห แม็กควายครับแฮร์รี่แม็กควายจังหวะนี้ชิปซ้ายโอ้โหแหม่มันมานิ่งเหลือเกินโหโบวิ่งเข้ามาซัดเลยถูกทางอีกแล้วโอ้โหรูนินยังหาไม่เจอครับ แล้วอามัดดีอาโล โอ้โห มิลินโควิดซาวิดวิ่งเข้ามากดแล้วโอ้ยชิบหายแล้วครับอูกาเต้ อูกาเต้ยิงเข้าด้วยโอ้โหเอาแล้วครับเลสเตอร์ซิตี้ โอ้ยเซอร์เกย์ยิงไม่เข้าครับแล้วคนสุดท้ายสุเลมาน่าถ้าไม่เข้าเนี่ยโอ้โหนี่จบตรงนี้เลยฮะ วิ่งแปรสวยครับอาแล้วยังมีโอกาสลุ้นกับเฮอร์แมนเซนกับใครครับคนสุดท้าย เฮอร์แมนเซนกับบาริออสแล้วบาริออสแปะอ้าวเฮอร์แมนเซนโอ้ยพุ่งไม่ดีโอ้โหจบเลย โอ้เราไม่ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับโอ้ยโคตรเสียใจ โอ้แมนยูแม่งพกพระอะไรมาวะเนี่ยจะไปเช่ามาแขวนคอบ้างครับเราจะว่าเราไม่คมเองก็ไม่เชิงนะเฮ้ยคือเรามีโอกาสยิงเยอะมากแต่จังหวะนี้โอ้โหจริง แอบเสียดายตรงเฮอร์แมนเซนนะพุ่งไปถูกทางแต่ว่าเดาสูงเดาต่ำไม่ถูก แม่อีกนัดเดียวถึงรอบชิงแต่ว่ามาจบลงที่รอบรองเพราะว่าแมนยูมันแขวนพระมาดีนะทุกคน ทุกคนดูครับโอกาสแปดครั้งวันนี้จังๆเลยนะแมนยูไม่มีโอกาสครั้งเดียว เซฟ success rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเจอประตูติดคลีอีกแล้วอ่ะ คือนัดเนี้ยต้องยอมรับว่ารูนินมันมันทำให้เราท้ออย่างเงี้ยยิงเท่าไหร่มันปัดได้หมดเลยครับเซฟห้าครั้งจากการเข้ากรอบห้าครั้งเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเหลือเชื่อครับและก็เรียบร้อยครับอีกคู่นึงเนี่ย พี เอส วี ก็ได้จะตกรอบเหมือนกันเป็นฝั่งของอาร์ติกบิลบาวกับแมนยูเข้าไปชิงกันนะโอ้โหแต่แอบจะได้นะคือเราก็มาได้สุดทางแล้วและจริงเราก็เล่นได้ดีแล้วด้วยแต่ว่า มันก็ยังไม่ได้ดีพอที่จะเข้าสู่รอบชิงครับก็ต้องยอมแมนยูเขาตั้งรับได้เหนียวแน่นมากก็ต้องให้เขาไป นั่นหมายความว่าครับตอนนี้เนี่ยในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็เป็นหนึ่งรายการที่เรามีโอกาสลุ้นนะครับแล้วก็เป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดและก็สำคัญที่สุดในปีนี้ครับรองลงมาคือ เอฟ เอ ครับรอบชิงครับยังมีโอกาสนะเจอแอสตันวิลล่าผมว่าสูสีคู่นี้ก็สูสีคู่คี่มากๆครับสองรายการที่เหลือครับก็ต้องคว้ามาได้สักแชมป์นะถ้าไม่ได้เลยนี่ถือว่า ล้มเหลวเหมือนกันเพราะว่าเข้ารอบชิง เอฟ เอ ครับแล้วก็ตอนนี้ติดหัวตารางต่อไปจากนี้นะครับเราจะเจอกับทางด้านของเชลซีนะแล้วก็เล่นกับแอสตันวิลล่าในเกมเยือนครับแล้วก็พักสองวันเจอแอสตันวิลล่าในรอบชิง เอฟ เอ ครับโอ้โห ผมอยากจะเคกกะโลกจัดๆ เสียงเน่อเลย คือแม่งใครจัดตารางการแข่งขันวะเนี่ย คือมันให้เราเจอแอสตันวิลล่าทุกคนวันที่สิบสามและพักสองวันเจอแอสตันวิลล่าในรอบ เอฟ เอ ครับหลังจากนั้นครับเราเจอเซาท์แฮมป์ตันและก็ลิเวอร์พูลนะในเกมปิดท้ายครับถ้าพูดถึงฝั่งของเรานะผมว่าเราน่าจะหนักกว่าแอสตันวิลล่าครับเพราะว่าเราเจอบิ๊กแมตช์สามเกมเลยเพราะว่าเชลซีหนึ่งครับลิเวอร์พูลสองแล้วก็แอสตันวิลล่าผมก็นับด้วยและในเกมกับเชลซีครับโอ้โหถือว่าเป็นสามแต้มที่ล้ำค่าจะจัดครับ หนึ่งจุดโทษครับทำให้เลสเตอร์ยังคงอยู่ในหัวตารางครับมีลุ้นแชมป์ต่อไปครับเรายังไม่รู้ผลของแอสตันวิลล่าครับแต่ว่าการชนะเชลซีได้ครับสำคัญมากเลยครับเกมนี้ถือว่ามีโชคมีดวงครับเราได้หนึ่งจุดโทษจากมาเตต้าครับแล้วดูทุกคนนะ react ทุกคนเนี่ยสะใจมากๆเพราะว่าเกมเนี้ยก็ตึงนะครับกว่าจะได้กว่าจะหาโอกาสยิงกันได้สุดท้ายเนี่ยก็มาจากจุดโทษชี้ขาดนาทีที่แปดสิบหกรุ่นเลยและตอนนี้ครับอัปเดตตารางคะแนนแบบ real time ครับหูเลสเตอร์ซิตี้ครับตอนนี้เนี่ยนำทางด้านของแอสตันวิลล่าสามแต้มเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าย้อนกลับไปในเกมก่อนหน้านี้แสดงว่าแอสตันวิลล่าแพ้ลีดส์ยูไนเต็ด สองหนึ่ง ครับตอนนี้เราจ่าฝูงเดี่ยวๆแล้วนะแล้วเกมถัดไปเนี่ยเราเจอแอสตันวิลล่าด้วยครับโอ้โหนี่เรียกว่าถ้าเราชนะได้นี่คือปิดประตูแชมป์ได้เลยนะเอาแล้วมีโอกาสมากๆครับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับในปีนี้สำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแอสตันวิลล่าก่อนหน้านี้ไม่พลาดไม่สะดุดเลยนะแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งแพ้ลีดส์ยูไนเต็ดครับอาจจะเป็นเรื่องความกดดันนู่นนี่ก็ว่าไปแต่ว่าตอนนี้เรานำจ่าฝูงด้วยคะแนนผลห่างสามแต้มเรียบร้อย เอาละครับผมเกมที่วิลล่าพาร์คครับ เริ่มต้นเลยครับวันนี้เราจะเจอกับเขาเนี่ยสองเกมติดนะเกมนี้เนี่ยตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแล้วก็เกมหน้าตัดสินแชมป์ เอฟ เอ ครับนะเรียกว่าเจอกันให้เบื่อไปข้างครับทุกคนอันจริงๆครับแอสตันวิลล่าในช่วง สองสาม ปีหลังเนี่ยฟอร์มก็ดีเกินคาดนะทุกคนยกระดับได้ดีมากนะครับภายใต้ของอูไนเอมิรี่ครับ เขาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่ขึ้นมายกระดับแข่งขันกันในระดับสูงได้อย่างดีเยี่ยมครับส่วนกริสมันเนี่ยเข้ามาก็ยกระดับเกมรุกให้กับแอสตันวิลล่าได้เลยครับถึงแม้อายุอานามจะไม่ใช่น้อยๆเลยนะ เอาละครับผมเกมจะเริ่มจากฝั่งแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านครับ ไบลี่แล้วไบลี่หลุดขึ้นมาจังหวะนี้อิทาคุระเอาอยู่ไหมเอาหลุดขึ้นมาแล้วบันเทิงโอ้โหอิทาคุระ โอ้จังหวะนี้ปั๊มไม่ดีเท่าไหร่ครับแล้วเกือบไป แล้วสุเลมาน่าปาดซ้ายไปสวยๆเอาจังหวะนี้น้องคาฟี่เข้าวงในคาฟี่เข้าวงในแล้วเห็นซ้ายมาที่เลซินเวกาย้อนกลับมาแล้วจูโอ้โหมาเดต้าเกือบถึงแล้วพักจังหวะนี้เก็บได้ไหมได้ที่คุโบะ โบดึงจังหวะวนกลับมา ที่เมสันเมาส์ พับกลับไปเซอร์เกปาดขวามาแล้วกาหารหยอดเข้ามามาเดต้าโอ้โหอยู่ด้านหลังแต่ลูกนี้เข้าใจครับมงยากนิดนึงครับมันต้องช่วงชิงจังหวะกันเลย บานมา ตรงกลางครับโอ้โหโทษเสียบหนักเลยโอ้โหจังหวะนี้ เข้าแบบเต็มตัวเลยครับโอ้โหทางด้านของกองกลางของแอสตันวิลล่าครับน่าจะโดนใบเหลืองครับจังหวะนี้ไม่น่ารอดครับ เมสันเมาส์ออกซ้ายไปอ่าแล้วเกมเริ่มเป็นฝั่งเลสเตอร์เลสเตอร์หลุดขึ้นมาฝากให้เมสันเมาส์จังหวะนี้เปียขวายิงเรียบร้อยเลยโอ้โห โอ้จังหวะที่ทำได้ดีครับเลสเตอร์ซิตี้ หนึ่งศูนย์ ขึ้นนำแล้วจากเมสันเมาท์ เป็นจังหวะที่แอสตันวิลล่าพี่แกสาดยาวขึ้นมาครับแล้วจังหวะนี้กองหลัง ไปอยู่กันลึกแล้วก็ต่ำมากครับผมเมสันเมาท์มีเวลาคิดมีเวลาทำครับปั่นโค้งเข้าไปเดี๋ยวไม่ยากเลยอะไรครับผมจอมมาเตต้าครับโดนถอดครับพี่แกวันนี้เงียบมากครับก็จะเป็นซาลาซาลงมาอาจจะมีการ ให้เมาส์หรือซาลาซาเนี่ยไปยืนเป็น false nine สักคนแหละครับใครสักคนนี่แหละฮะแน่นอน แล้วเคาะไปครับจังหวะที่ทำได้ดีครับเมสันเมาส์เมสันเมาส์หนีมาสวยๆเลยเมสันเมาส์ปั่นซ้ายโอ้โห ได้ลองยิงครับเท้าซ้ายแต่ว่ามัน วนกลับมาที่บัคลี่อ้าวแล้วจังหวะนี้หลุดมาสวยกริสมันยิงโอ้โห ยิงได้เดือดมากครับแต่ว่าเฮอร์เมเซนยังยืนตำแหน่งดีฟรีคิกครับเปิดครอสเข้ามาอ้าวจังหวะนี้โอ้โหแล้วจังหวะนี้ รับได้โอ้โหเกือบไปด้านหน้าเฮอร์เมเซนสาดยาวๆขึ้นมา ถึงด้วยครับเป็นคุโบะแล้วพักได้โอ้สวนกลับเลย ครอสข้ามมาปาดคืนมาแล้วเซอร์เกย์สายกดเลยโอ้โหแม่งมีอยู่สามคน แต่ว่าเอาเรื่องเอาเลสเตอร์เกือบได้ประตูที่สอง ต้อง มีสมาธิไว้ครับทดสอบนาทีครบแล้วจานจานยังให้เล่นต่อแล้วสุเลมานน่าจะวันนี้เตะอัดไปเลยเรียบร้อยโอ้โห เกมไม่ได้เดือดอย่างที่คิดครับแต่ว่าสู้กันด้วยแท็กติกและก็จังหวะครับเลสเตอร์ซิตี้บุกมาเฉือนแอสตันวิลล่าได้ หนึ่งศูนย์ และดูฮาคิมี่พี่แกเสียดายเลยนะเพราะว่าเกมนี้สำคัญมากครับ ต่อรูปตารางคะแนนที่จะเกิดขึ้นหลังจากเกมนี้นะ เลสเตอร์จะขึ้นไปนำเดี่ยวๆแล้วทีนี้ก็โอ้โห โอกาสแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษปีนี้สูงมากครับ ถ้าพูดถึงตอนนี้ครับคะแนนเนี่ยสองแต้มจากแอสตันวิลล่าเนี่ยตอนนี้เราขึ้นนำไปหนึ่งแล้วนะเพราะเราเจอกันเกมแรกเราชนะไปได้ครับ ทำให้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้เรานำอยู่ที่เจ็ดสิบห้าแต้มครับส่วนอันดับที่สอง หกสิบเก้าครับโอ้โหหกแต้มเต็มครับกับการแข่งขันอีกสองเกมรวดนั่นหมายความว่าเกมถัดไปครับทุกคนเราเจอกับใครก็ตามครับเราเพียงแค่เสมอครับเราการันตีแชมป์ทันทีนะ แน่นอนครับ part ต่อไปเราเจอแอสตันวิลล่านะครับผมถือว่าเป็นการ rematch อีกหนึ่งเกมนะเราเพิ่งเจอเข้าไปเมื่อกี้เลยนะครับเราได้หนึ่งแต้มมาก่อนแล้วคือเราชนะมาหนึ่งเกมแล้วเกมที่สองครับเจอกันที่เวมบลีย์ทุกคนถ้วยสำคัญนะสำหรับ เอฟ เอ ครับและก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่เหลือใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนนะครับผมก็ฝากไปกดสมัครสมาชิกนะครับผมสามสิบห้าบาทต่อเดือนนะครับผมเป็นการสนับสนุนกันทางตรงนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ exclusive ออกมาให้ทุกคนได้ดูครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิกของช่องนะครับผมมีเฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่รับดูได้นะครับและถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กับช่องวอเตอร์ฟักด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดี bye bye จ้า part หน้าคือ part สุดท้ายครับอย่าพลาดนะทุกคนจัดไปฮะ